คือบอกมา วันนี้ก็จะมาเก็บหอยนะครับ มาแล้วนะ ไอ้ ฮะ โอเค เดี๋ยวขอไปหาเพื่อนก่อนนะ ไอจีดูวินเทจสิ
เออ
วินเทจเป็นอะไรไม่รู้
มาเนี่ยเกือบโดนหลังเลย
ทำท่าเหมือนกระเทยวินเทจนะ <laughs> ไม่ใช่วินเทจกระเทยตกน้ำหน่อย ไม่ใช่เหรอ
3 2 1บักกระเทยตกน้ำ
ไม่ใช่ <laughs>
ไม้
นี่
ไม้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
3 2 1ต้องบอกว่า3 2 1นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอีกแล้วอ่ะ
ทุกคนดูนี่ ไข่หอยเชอรี่
หอยค่ะหอย
เนี่ย ไข่นั่นน่ะ ไม่เห็นเหรอ เอ้ยเอ้ยน่าเห็นไหมนั่นน่ะ
ฮะ
เนี่ย
เห็นแล้ว เห็นเลย
โอ้ยไม่เห็นหอยบ่
ใส่ปะ
โอ้น่ะ
ตรงนี้
อันนั้นแหละ
ขึ้นมาแล้ว เอ้ยไม่ออกเว้ย
อ้าวเข้าไหม
ไม่ออกเข้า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  มาช่วยกันจับด้วยนะ
โอเค นี่ทุกคนดูหอย
เดี๋ยวเรามาเปิดกัน
เรามาเปิดกันเถอะแทน ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงจับคู่จับอยู่จับอยู่
โอเค
แป๊บนึงอันนี้ทิ้งก่อนทิ้งก่อนตรงนี้
โอ้ จริงอันนี้ได้ปะ
ส่วนนี้ทิ้งก่อนไม่ได้
โอ้มีแต่ขี้โคลนอะ
นี่ปะ ใช่ปะ นึงนะ คนขี้โคลนค่ะ
ทุกคนดูขี้โคลนสิ
ขี้โคลนเต็มเลย
ขี้โคลนมันลุ่มปุ้มเป๊ะไม่น่าจับเลย
ทุกคนดูคนนี้ให้เราจะจับนะคะให้จับแต่เรา
เหม็นอะ โอ้
นี่
อยู่เนี่ยอะได้ไหมเอาได้
ได้
เดี๋ยวเจ๊ถืออันนี้นะ
แบบนึงค่ะทุกคนเดี๋ยว เรามาดูก่อนโอเคหมดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปหาต่อกัน
ใช่
อุ้ย
โอ้ยกล้องเลอะหมดเลย
<laughs> ขอโทษด้วย ไปหา
มีใครเรียกด้วย
อะไร
อะไรไม่ได้กินจ้องสลง
กองเก่ง
นี่ทุกคนดูนี่ ใช่เรากำลังจะมาหา
คือ
ตอนนี้
ตักดูนะคะว่า
อยู่ EP อะไรแล้ว
EP เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> อันนี้เหมือนน้ำเลือดอะไรบางอย่างนะทุกคน
EP เท่าไหร่อ่ะ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำปลอดสารพิษนะ แล้วก็จะไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
ไม่ใช่เอามาจากเชื้อราหรอ
ไม่น่าใช่
ก็ไปดูทางอื่น
ตรงนี้เราก็สามารถจับได้อยู่ใช่ไหม
อุ้ยขี้โคลนน่ะจับก็จะจับได้แต่น้ำน่ะจับไม่ได้
ทุกคนเราเจอน้ำเลือดอะไรบางอย่าง
น้ำเลือดพิเศษน้ำสับประหลาด <laughs> ดูสิ
ทุกคนดูวิวสวยมากวันนี้
นาของเราน้ำท่วมแล้ว ใช่ดูวิวสิสวยมาก
สวยมากเจ๊แล้วจะเดินกลับมาทำเจ๊
เอา เก็บหอยต่อไหมล่ะ
นี่อะไรอ่ะ
เออ อะไรอ่ะ
อันนู้นอะไรไม่รู้ ทุกคนดูตรงนี้สิ น้ำสวยมากเลย
สีอะไรเขียวๆนั่นน่ะ
นะ
นั่นน่ะนั่นน่ะสีอะไรเขียวๆน้ำเขียว
ไม่รู้น่าจะเป็นขยะ
ใช่
อันนี้น่าจะไม่มีนะคะเพราะว่ามันไม่มีตุ่มขึ้นมาเลย
ใช่
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่าอะไรให้ฟังนะ มีคนที่ถือกล้องนะ
ทำไม
คือเขาอะทำหอยตกนะคะเขาเคลี้ยงเลยค่ะ
ฮะ <laughs>
แต่ดีนะคะหอยที่เขาตักนะ ยังไม่ได้เลย
จริงๆแล้ว หอยน่ะ มันจมเป็นแต่แล้ว
เดี๋ยว
หอย
มันเป็นแบบ
จนระเบิดหมดแล้ว
มาหาตรงนี้กันค่ะทุกคนอุ้ยเจอ
เฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ นี่ทุกคนนี่
ใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้วเหรอ ใครเรียก ไอ้จีใครเรียกอีกแล้วน่ะ
ไม่ดี
โอ้
นี่ใช่ไหมใช่ไหม
เจอไหมมีไหม
เดี๋ยวดูก่อนมาขึ้นมาทุกคน มาดูกัน
ทุกคนมาดูกันเถอะ มีไหม
โอ้ไม่มีอ่ะ
โอ้ หอยมีแต่หอยอ๊ะ
อะไร
มดกัด มดกัด
หมดกระดาษเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาหาดูตรงนี้กันค่ะที่น้ำจะหมดแล้วนะ ตรงนี้เราว่าน่าจะไม่ค่อยมีนะแต่ว่าปกติมันจะเป็นแห้งแล้งไปเลยอะ
ใช่
เพราะวันนี้เราไม่ได้มาอุ๊ยอุ๊ย
มันก็จะ เฮ้ย
อุ๊ยจะจริง เฮ้ย
ให้ไปเก็บให้ไหม
ใช่ไหม เดี๋ยว
ใช่ไหม
ใช่หอยจริงไหม
ดูก่อนนะ โอ้
หอยหลอกใช่ไหม
ไม่ใช่หอยหรอกหอยหลอกมันต้องอยู่ในดินแห้งแล้งนะ
ไม่ปกติหอยหลอกมันก็จะไม่ มัน
มดไม่ใช่มดมาอีกแล้วเหรอยัง
ว่ามันเป็นแบบ
เฮ้ยมันมีมดด้วยอ่ะ
หอยปลอมอ่ะ
หอยปลอมมีแต่หอยปลอมตลอด
บ้าทุกคน ตรงนี้หอยปลอมอีกแล้วค่ะทุกคน
ไปไหนต่อ ใช่มีแต่หอยปลอมที่สุดในโลกครับ
เดี๋ยวเหมือนตัวนี้จะโดนหอยหลอกไหม
ตัวนี้โดนหอยหลอก
ไม่หลอกไม่หลอก
โอ้
เราต้องเช็คดูทุกตัวก่อนที่เราจะเอาไปนะคะ นี่
วันนี้เก็บหอยเสร็จยังอะ
ยังไม่เสร็จเลยถ้าละ
ใครอะ เมื่อกี้ใครอยู่ในนั้นอะเมื่อกี้ไปแล้วไม่เห็นหรอก
ไหนไหน ไหน
นั่นอะในนั้นอะ
ในโพรงนั่นเหรอ
นั่นอะนั่นอะเดินอยู่ตรงนั้นอะ
ใส่
อยู่ข้างรั้วนั่นน่ะ
อุ้ยไม่รู้อ่ะ อุ้ย แต่ว่ามันเหมือนผู้หญิงมากเลยอะ ตรง
ไม่ใช่ยายตื่นหรอ
ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
ป่ะเสื้อเละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว
เละมากเลยไอเจมาตักบ้างได้ไหม
ฮะ
มาเดี๋ยวถือให้
โอเค
เอาไปตัก ทุกคนมาเดี๋ยวถือให้ไหมถือให้ไหม เดี๋ยวถือให้
โอเค เดี๋ยวที่ถือนี่
ทุกคนดูสี่คนนี้นะคะที่ทำหวยตก
โอ้ โหตกจนกระเด็น วิวแล้ว
ว้ายทุกคนดูเขาโยนไม้สิไปตักตรงนี้กันตัก
แต่คนเดียว
มันจะเจอหอย ชิมิชิมิ
ชิมิชิ
ใช่ตรงนี้ไหม
ฮะฮะไหนไหนไหน
มันอยู่ในเนี้ย
ไหนไหน
ไอ้พงตรงเนี้ยนี่เนี่ยตักขึ้นมาดิ
ไอ้โพงอะ
ตัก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  เออตรงนั้นแหละเออ อุ้ยนั่นแหละอุ้ย ตักมาเดี๋ยวตักมาไป
โอ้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 บาย
เอา หนึ่ง อุ้ยนี่ไง อุ้ยหอยไม่ใช่หอยลอก
ไม่ใช่หอยละ
เดี๋ยวนี้ ว้าย ว้าย
ทุกคนเกือบแล้ว
โอ้ ย
เกือบหล่นแล้ว
ทุกคนรู้ไหมใครคนที่ถือกล้องนะคะเมื่อกี้
เกือบจมน้ำเร็วี่
น ตัวใหญ่มาก
โอ้ทุกคนตัวใหญ่มากนี่ นี่นี่ตัวนี้นี่โอ้ย
อะไร
ไม่มีอะไร
โอ๊ยอะไร
ไม่มี
อะไรใครไลน์มา
ฮะ
ไม่มีเนาะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าใคร โอ้ไม่มี คอเซ็นเตอร์เฉยๆน้อง
อุ้ยหอยอีกแล้วทุกคน
โอ้ ย เอาดูไม่ทัน ทุกคนดูไม่ทัน ทำถึงในกล้องมันมืดจัง
ไม่รู้ดิ ยังไม่เอาแสงขึ้นเฉยๆปะ
โอ้
เฮ้ยสองตัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดแสงก่อน
นี่ทุกคนดูสิ
ทุกคนดูสิ
ได้สองตัวไม่ใช่หอยหลอกด้วยนะคะ ใช่ไหมใช่หอยหลอกไหม
ใช่ไหม
แป๊บนึง
ไม่ใช่ ใช่ไหม
ถ้าหอยหลอกมันต้องมีฝาอันนี้มันไม่มีฝาไป ใช่ไหม
ใช่ไหมมีไหม เออมีไหม
มี อยู่
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเรามาหาตรงนี้ละเพราะตรงนี้เราเจอตั้ง3ตัว ใช่อันนี้ไหม
เฮ้ยใช่ใช่ใช่นั่นแหละใช่ใช่ใช่โอเคได้แล้ว ทุกคนเรามาดูกันเถอะเอ๊ะตึม นี่
อุ้ยไม่ใช่หอยหลอกด้วย
เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่น่าจะไม่ใช่หอยเชอรี่หอยเชอรี่มันตรงนี้มันไม่ใช่แหลมๆนะ
ใช่ไหม
นี่ตรงนี้สองตัว
อุ้ยเจอหอยอีกแล้วเจอหอยอีกแล้ว
ตรงนี้ก็เหมือนกันมีสองตัวด้วย
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่อ่ะ หยิบเลย
เนี่ยตรงเนี้ยอะไรเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยสีดำๆเนี่ยอุ้ยหอยอะไรอ่ะเฮ้ยหอยหายาก นั่นน่ะหอยสีดำๆนั่นน่ะ
แป๊บนึง แป๊บนึงอย่าพึ่ง อย่าพึ่งออก
เนี่ยหอยสีดำนั่นน่ะ
ที่มันลอยน่ะเหรอ
ใช่
หอยดำไหน
เนี่ย
โอ้ย ก็นั้นละ
อันนั้นแหละอะไรเอออันนั้นแหละ
หอยหายาก
เฮ้ยใช่ไหม หอยหลอกไหม
ไหนใช่ไหม ไหนดูหน่อย
เย่หอยหลอก
อยู่นู่น
ปะต่อ
ต่อค่ะอุ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
เอา เอ้ยไหน เดี๋ยวโอ้ย คนถ่ายกล้องก็ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ใช่ไหม
นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวใช่ไหมเนี่ยโอ้อันนั้นนะควันมันโอ้ย
มาหามาหา ว้ายมันดีดกล้อง
เรียบร้อย เรียบร้อยก็ต้องรีบ ไป เรียบร้อยรองเท้าหาย
<laughs> ไม่ใช่รองเท้าจมไปแล้วเหรอ
อ๋อได้อยู่
นี่ทุกคนได้แล้ว
แต่มันเอาไม่ออกเฉยๆ ปะรองเท้าเป็น
ได้อีกแล้วเย้
ดู
อุ้ยมันดีดใส่หน้าไหม
เกือบ ไม่
ดีดใส่หน้าไหมดูก่อน ดีดไหม ดีดไหม
ดีดูทุกคน โอ้โหไม่น่าเลย สิ
เกือบหายเกือบหายกดเกือบจนจม
เฮ้ยไข่หอยเชอรี่
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้แป๊บนึง
โอ้ไม่เอา
เอาไหมเราจะเอา
เอาไหมหรือไม่เอา โอเค
ไม่ลึกด้วยไม่ลึก
เด็ดเอานะเด็ดต้นเอานะ ไม่ใช่ไปขยี้อีกนะ อุ้ย โอ้ทำไมมันดึงออกว้า
ไม่ได้มันต้อง บีบเลยทุกคน
มาริเกียวโอ้เชื้อโรคนั่นน่ะ
ไม่เชื้อโรค เชื้อไม่โรคโรคไม่เชื้อ
เชื้อโรคแต่โรคไม่มีอ๋อเดี๋ยวอันนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่ใช่
อะไร
ไม่มีอะไร
หอยเหรอ
ไม่เห็นแล้ว รู้หายไปไหนแล้วค
ออกัดี
นขาไปหมดเลย
ฮะ
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
นี่มัน